สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ของวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม หกห้า นะครับ เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบสาม นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ สิบเอ็ด กันก่อนนะครับ สำหรับแนวทางนะครับที่ผมให้ไว้นะครับของวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ผมให้เด่นเด่นสองตัวนะครับผมให้เด่นไปที่สามและก็สี่นะครับแล้วก็ฟันไปที่สี่นะครับผลนะครับหกห้าศูนย์หกหกนะครับในส่วนของเด่นสองตัวนะครับก็ถือว่าหลุดนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่หกหลักร้อยบนแล้วก็ มาที่หกหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างนะครับก็มาเป็นเบิ้ลนะครับ ในส่วนของ ชุดคู่สามตัวนะครับ ก็พลาดไปแค่แต้มเดียวนะครับผมให้ไว้หกสี่ศูนย์นะครับ ผลออกมาเป็นหกห้าศูนย์นะครับ ก็ในส่วนของลาวพัฒนานะครับก็ถือว่าหลุดนะครับ เราสำหรับเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ผมให้เด่นไปที่หกและก็สองนะครับฟันไปที่หกนะครับผลนะครับหกห้าศูนย์หกหกนะครับ ก็เข้ามาที่หกหลักร้อยนะครับและก็หก หลักสิบล่างและก็หลักหน่วยล่างนะครับในส่วนของ เด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ก็ ยัง ยังกลับมาเดินต่อนะครับสำหรับเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับแต่ว่าในส่วนของเด่นลาวปกตินะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาสู้กันต่อนะครับใน แนวทางของวันที่ สิบสาม นะครับขอให้แนวทางกลับมาเดินต่อแล้วกันนะครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เด่นสองตัวของลาวพัฒนา นะครับในสูตรปกตินะครับ เด่นสองตัวนะครับผมให้เด่นไปที่หก และก็เจ็ดนะครับ ผมฟันไปให้ที่เจ็ดนะครับ สำหรับ แล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับมีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ที่ต้องระวังไว้ด้วยก็คือเลขพี่น้องเช่นเดียวกันนะครับ ยังมีโอกาสมาได้ทั้งสองทั้งเลขพี่น้องแล้วก็เบิ้ลหามนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะเบิ้ลหามนะครับถ้ามีโอกาสมาก็อาจจะมาเป็นเลขพี่น้องนะครับ ก็ในส่วนของคู่หกนะครับชุดคู่หกนะครับก็จะได้ที่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามและก็หกห้านะครับ ชุดคู่เจ็ดนะครับก็จะได้ที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม และก็เจ็ดห้านะครับ ชุดสามตัวนะครับ ได้ที่ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สองนะครับและก็หนึ่ง เจ็ด สองนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ คำนวณได้ที่แปด หนึ่ง และก็ห้านะครับ ชุดสองตัวนะครับฟันไปให้ที่เจ็ด สามนะครับและก็เจ็ด สองนะครับ ชุดคู่หกเช่นเดียวกันนะครับก็หก สองและก็หก สามนะครับ ชุดสามตัวนะครับฟันไปให้ที่ศูนย์ เจ็ด สามนะครับและก็ หนึ่ง เจ็ด สองนะครับให้ไว้สองชุดนะครับสำหรับชุดสองตัวอ่าชุดสามตัวนะครับ ส่วนตัวนะครับในส่วนของเด่นสองตัวนะครับผมชอบทั้งหกและก็เจ็ดนะครับ แต่ถ้าตามสูตรตัวฟันนะครับก็คือฟันไปที่เจ็ดนะครับแต่ส่วนตัวนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับเพื่อนๆสมาชิกให้ระวังกันไว้ทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุด ชุดสองตัวนะครับผมชอบไปที่เจ็ด สองนะครับ และก็หก สองนะครับ ยังไงเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับผมชอบไปที่หนึ่ง เจ็ด สองนะครับ ก็ สำหรับแนวทางของลาวพัฒนาสูตรปกตินะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ เด่นสองตัวนะครับ คำนวณได้ที่ห้าและก็หนึ่งนะครับผมฟันไปให้ที่ห้านะครับ ก็เช่นเดิมนะครับสำหรับนำเด่นสอง สองสูตรนะครับนำมาจับคู่นะครับก็จะเป็นคู่สามตัวนะครับ คู่สองตัว ผมก็จะจับให้เช่นเดิมนะครับสำหรับคู่สามตัวนะครับก็จะได้ที่หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด หนึ่ง แล้วก็หก ห้า หนึ่ง แล้วก็เจ็ด ห้า หนึ่งนะครับคู่สองตัวก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะได้ที่หก ห้า เจ็ด ห้า แล้วก็หก หนึ่ง และก็เจ็ด หนึ่งนะครับก็จะได้ที่สี่ชุดนะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับในส่วนของ สองสูตรนำมาวินกันนะครับสำหรับชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวนะครับผมชอบไปที่ หก เจ็ด ห้านะครับ แล้วก็ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้านะครับ ให้ไว้ สาม ตัว หนึ่ง ชุด แล้วก็ สอง ตัว สอง ชุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดห้า และก็ เจ็ดหนึ่ง นะครับ และก็ หกเจ็ดห้า นะครับ สำหรับชุด สอง ตัวนะครับ หกห้า นะครับ ก็จะมาอยู่ที่ชุดตัวฟันเช่นเดียวกันนะครับ เจ็ดห้า ก็มีอยู่ในชุด สอง ตัวตัวเจาะนะครับ แล้วก็ หกหนึ่ง นะครับ หกหนึ่ง ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนา ทั้งสองสูตรนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบสาม นะครับ ส่วนตัวนะครับ ให้เพื่อนๆลองนำ ทั้ง สี่ ตัวไปจับเล่นเป็น หวยชุดนะครับ หวยชุด สี่ ตัวของลาวพัฒนานะครับ เพราะว่าผม กลัวจะมาทั้ง สี่ ตัวนะครับ ทั้ง สี่ ตัวนะครับ ตามสูตรที่ผมคำนวณนะครับ มีโอกาสมาได้ ทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับ ทั้ง หก และก็ เจ็ด ในส่วนของเด่น สอง ตัวลาวพัฒนาสูตรปกตินะครับ แล้วก็ เด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ห้า และก็หนึ่ง นะครับ มีโอกาสมาได้ทั้ง สี่ ตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากนำทั้ง สี่ ตัวนะครับ ไปเล่นเป็น ชุด สี่ ตัวหวยลาว นะครับ มีโอกาสมาได้นะครับ ก็เน้นย้ำเช่นเดิมนะครับ เป็น เป็นเพียง แนวทางนะครับ ที่ผมนำมาแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไงเพื่อนๆสมาชิก ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ทั้งเก่าและก็ใหม่นะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ยังไง ฝากกดติดตาม แล้วก็กดถูกใจทาง ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมนะครับ ได้ทำแนวทางคลิปใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆในทุกในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ในทุกๆวันเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆกับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ของวันที่ สิบสาม กันทุกคนเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ